ถ้าจะเป็นเกียรติพี่โตครับหั่นให้น้องทานเลยไหมครับ
น้องเอามือ
โอ้ยเหรอ
มันก็จะดูตะกาตะกามกันไปฮะ เนี่ยคือ ส่วนที่มันอร่อยที่สุดแล้ว ฟินไหม ฟินกว่าเจอผัวอีก
มันแบบ
นี่คือวิถีของการ ผมให้เกียรติคุณก่อนเลย
ยังไงดีวะ
5 4 ว้าว นี่เดี๋ยวให้ดูพี่โตเอาเข้ามาในทีมกี่ตัวนะ
ประมาณ 1,500 ถึง 2,000 ตัว
มันก็
เนี่ยพูดเรื่องนี้กรี๊ดเลย
ไม่ใช่ไม่ได้เข้าไปกรี๊ดตรงนู้นสนุกไหมพี่โต
ไม่สนุก
เอ้า ทำไมอ่ะ
ผมต้องดูคนพันกว่าคนตอนนี้ก็เลยเป็นหนี้ประมาณ60 ล้าน
เฮีย ทำไมเที่ยว พาเด็กคนนี้มาเที่ยวห้าง
ไม่ไปถูกเหรอรู้เหรอมันไปไหน
ถูกก็วันนี้จะพามาเที่ยวจะพามาร้านร้านหนึ่งเป็นร้านที่เขาเรียกว่าเป็นเนื้อแท้เข้าใจไหมมันเป็นเนื้อแท้คนน่ะชอบคิดว่าร้านพี่โตคือร้านเนื้อแท้เป็นร้านแรกแต่จริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่นะเว้ย
นี่ค่ะ
The Beef Monster เนี่ยเป็นร้านของพี่โตซีรีฟูซึ่งจริงๆแล้วร้านเนี่ยคือร้านแรกนะก่อนเนื้อแท้อีก
Beef Master หมายถึงว่าเป็นร้านอาหาร ธุรกิจแรกของพี่โต
ธุรกิจแรกของเขาเลย สวัสดีคร
สวัสดีค่ะพี่โ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับพี่โต
ต
นี่คือความฝันเลยนะ
เออ
ใครจะมีโอกาสได้มานั่งข้างพี่โตแบบเนี้ย
นี่ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้น
มีเยอะมีเยอะมีเยอะ
แต่ตอนนี้เยอะจริงพี่แต่ถ้าพูดถึงในเวของเราที่เราเติบโตมา
เราไม่ค่อยได้เจอกันเนาะ
ครับ
ไม่ได้เจอพี่โตแล้วคือถ้าเป็นคนยุค 90 แบบเราอ่ะ คือเราโตมากับวงของพี่โตเลย
หน้าน่าจะเป็นยุคปี 2000 นะหน้าเด็กแต่ละ
โอ๊ย
พี่โตพูดดีร้านขอให้ร้านเจริญเจริญพี่ร้านเจริญเจริญถ้าตอนนี้ถ้าพูดถึงพี่โตเนี่ยใครก็จะบอกว่าเนื้อแท้แน่ๆ
คนนะ
แต่ Beef Master นี่คือ
อันนี้เป็นจริง
สาขาหนึ่ง
เป็นหนึ่งสาขา
ค่ะ
ซึ่งจริงๆBeef Master นี่คือเป็น
ร้านแรก
ร้านแรกก่อนที่จะเป็นเนื้อแท้ด้วย
ใช่
พี่โตอยู่ในวงการเนื้อมาเนี่ยกี่ปีแล้วพี่
11แล้ว
พี่โตเป็นคนทำอาหารนะพี่หรือว่าอะไร
ใช่ผมมาทำอาหารทำให้ที่บ้านกินบ่อย
เหรอ
ผมจะชอบทำพวก slow cook ผมคือตั้งแต่แม่ผมบอกว่าตั้งแต่ผมอยู่ในท้องเนี่ยแม่อยากกินสเต็ก แล้วก็กินแต่สเต็ก
พี่ก็เลยชอบสเต็กตั้งแต่อยู่ในท้องเนี่ยเหรอ
คลอดมาก็กินแต่เนื้อแล้วผมไม่ค่อยกินอย่างอื่นกินแต่เนื้อ
เหรอ
มันก็เลยหลังจากร้องเพลงเขียนเพลงก็เนื้อ เนื้อวัวนะ
ครับครับ
ชอบกินเนื้อวัวนะครับ
ครับ
ต้องพูดให้ชัดเพราะมีคนเอาเนื้อแท้ไปขาย
อ่าอ่า
พี่ผมเคยเห็นเอาหน้าพี่โต
เออ
แล้วมีลูกกัญชาแปะแล้วแบบเนื้อแท้มึงบ้าหรือเปล่า
ขายเป็นร้านเป็นเรื่องเป็นราวเลย
อ่ะแล้วพี่ทำไงอ่ะ
ก็เขียนให้ทนายเขียนเตือนไป
อ่าเออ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 มันก็ต้องเคลียร์
นะอาจจะมีหลายร้านนะคนนั้นโดนไปแล้วกัน
มึงดูแม่งเอาเนื้อแท้มึงเอาชื่อไปก็ไม่ว่านะแต่ดันเอาหน้าพี่โตเป็นเนื้อแท้มึง
เวลาสัมภาษณ์ผมต้องบอกเนื้อวัวนะ
เนื้อวัวไอ้ที่พูดทั้งหมดนี้เนื้อวัวนะ
เดี๋ยวสับสน เนื้อวัวก็กินแต่เนื้อก็เลยคิดว่าน่าจะถนัด
เนื้อแท้เนี่ยส่วนใหญ่คือรูปแบบของร้านจะแตกต่างจาก Beef Master ไงพี่มัน
เนื้อแท้นี่ก็มีคลิปเยอะนะแต่ว่าจะเน้นไปทางอาหารเนื้อที่ปรุงแบบไทยๆมากกว่าหรือทางเอเชียมากกว่า The Beef Master จริงๆเป็นร้านแรกเรากะจะ cater ทำ Beef Master เนี่ยให้พวกเชฟเนี่ยผมไม่อยากขายเนื้อไม่อยากทำอาหารเนื้อสด
พี่เป็น butcher เหรอ
เป็น butcher คือผมเอาวัวเป็นเข้ามาใช่ป่ะล่ะเอาวัวเป็นๆเข้ามาเลี้ยง
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็ต้องมาขายทั้งตัวเปิดร้านอาหารกะให้พวกเชฟเนี่ยมาลอง เพราะว่า
มาลองเนื้อของเรา
ใช่เพราะคนอื่นเขาเอาเนื้อนอกมาเนี่ยเขาก็จะมีแค่สเต็ก cut
อ่าฮะ
ฮะ
ผมเอาทั้งตัวเนี่ยผมมีทุก cut
อ่าฮะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลามีทุก cut เนี่ยมันทำอาหารได้หลายอย่าง
อ่า
มันเหมาะกับที่ร้านอาหารจะมา ไม่จะเอาอะไรดีเดี๋ยวผมจัดให้
ทั้งตัววัวหนึ่งตัวเนี่ยทุกส่วนวัวทั้งตัวเนี่ยทำได้หมดเลยไหมพี่
หมดยันกระดูกผมไม่เหลือเหลือไม่ได้ถ้าเหลือขาดทุน
โอ้โหนี่ efficiency มากนะ
กระดูกก็ใช้ทำซุป broth
อือฮึ
ฮะ
ใช่ไหมฮะ ไขมันใช้ทำกะเพรา
ฮะ
ผม melt มันแล้วก็ใช้ผัดเพราะฉะนั้นกะเพราผมก็เลยรสไม่เหมือนชาวบ้านเขาส่วนใหญ่เขาใช้น้ำมันปาล์มใช่ไหม
ค่ะ
ฮะ
ผมใช้น้ำมันวัว
เออ
แล้วก็เนื้อก็แบ่งไปกะเพราใช้บางส่วนสเต็กบางอย่างใช้บางส่วนอย่างวันนี้ที่เนี่ยอย่าง
แม่งอร่อยจริง
rib วันนี้เดี๋ยวผมเอา rib มาให้กินเนี่ยจะไม่มีที่อื่น
โอ้ชอบ ฮะ
ก็ rib ก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่ละส่วนมันมีเสน่ห์ของมันนะแล้วเนื่องจากผมทำให้ลูกกินบ่อยที่บ้านกินบ่อยผมก็จะ experiment กับการเล่นส่วนนู้นส่วนนี้เยอะ
ทดลองไปด้วยทำไปด้วย
ใช่
เห็นบอกว่าตัว raw material ทุกอย่างเนี่ยพี่แบบพิถีพิถัน เขาเรียกว่าไม่อั้นอ่ะ
เตาเนี่ยไม่เหมือนกับเนื้อแท้ทำในห้างไม่ได้
พี่ใช้เตาย่างโดยที่มีถ่านจริงๆเหรอ
ไม่ทานจริงๆห้างไม่ใช่ใช้ไฟ แต่ทีนี้เตานี่มันแพงเพราะมันปิดทุกอย่างแล้วมันก็ safe แล้วก็สามารถใช้การ ใช้ฟืนฟืนจริงๆได้ง่ายกว่า
อือฮึอือฮึ
เครื่องละเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ประมาณ500,000
เป็ดนี่ใครโอ้พี่มีร้านเดียวเลยป่ะเนี่ย
ผมว่าคนอื่นก็ผมมี2-3ร้านมีเชฟมิชลินเขามีอีก2ร้านถ้าที่รู้นะ
ทำไมต้องเป็นเตาถ่านพี่
เพราะว่าการทำอาหารทุกอย่างนะ ถ้าเป็นถ่านมันสุดแล้วแม้กระทั่งหุงข้าวถ้าหุงกับถ่านข้างนอกเนี่ยมันก็
พอมันจะได้กลิ่น
มันกลิ่นไม้กลิ่นหอม
พูดแล้วขนลุกเลยเฮ้ยนี่ผมอยากกินมากเลย
หิวเลยหิวเลยหิว
คือต้องบอกว่าถ้าเป็นคนกินเนื้อนะคุณจะรู้เลยว่าอันเนี้ยคือเป็น game changer จริงๆวัวที่พี่โตเอาเข้ามาเนี่ย เป็นวัวอะไรพี่
เขาเรียกว่าพันธุ์ Drought Master จริงๆวัวพันธุ์นี้เป็นวัว basic ประมาณเกรดกลาง
อายุประมาณปีหนึ่งว่ะพี่
เอาไม่ถึง2ปีประมาณปีครึ่งแล้วมาขุนต่ออีก6เดือนให้มันนิ่มขึ้นให้เปลี่ยนรสชาติเพราะผมไม่ต้องการให้รสชาติเหมือนที่ออสเตรเลีย
ต้องประมาณปีหนึ่ง หุยพี่โตขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าอาหารที่กินที่เมืองไทยไม่เหมือนกับออสเตรเลีย
อ่าฮะ
ผมต้องการแค่สายพันธุ์แล้วก็เส้นใยของไฟเบอร์มันที่
อ๋อ อืม
อ่าฮะ
มันดีแต่ว่ารสมันเปลี่ยนเพราะเราอาหาร grain ของเราเนี่ย
อืม
รสมันจัดกว่าฝรั่ง
อ่าฮะ อ่า
ฝรั่งมีแค่บาเล่แล้วก็แค่นี้
อ่าฮะ
ซึ่งแสดงว่าพี่โตมีสูตรของพี่โตในการเติมเข้าไป
สูตรของที่ฟาร์มที่ทำกับผมเนี่ยเฉพาะวัวผมฝรั่งใช้เม็ด
เออ
cotton เอยหรือ
อืม
บาเล่อย่างเราผมใช้
ฮะ
จมูกข้าว งาดำและอีกอื่นอีกของคนไทยอ่ะที่มันจะ
ดู
ซึ่ง
มีเฉพาะคนไทย
มันก็จะเข้าไปอยู่ในเนื้อแบบรสชาติของเนื้อเลย
รสชาติมัน
กลิ่น
กลิ่นเลย
พี่โตเอาเข้ามาในทีมกี่ตัวนะพี่
ประมาณ 1,500 ถึง 2,000 ตัว
โอ
เฮีย
หนึ่งลำเรือนะนี่คือน้อยสุดนะครับ
้ โอ้โอ้โอ้
คนหนึ่งเขาเอาเป็น 200,000 ตัวต่อเดือนนะประเทศอื่นนะ
มันก็
เนี่ยพูดเรื่องนี้กรี๊ดเลย
ไม่ใช่เขาไปกรีดตรงนู้น มันโอ้โหถ้า 2,000 ตัวพี่ก็ต้อง10 กว่าสาขาถูกป่ะพี่ร้านเดียวมันก็ไม่ไหวพี่ตายเลย
ใช่ใช่ มันต้องเปิดเพื่อให้มันรันซึ่งผมยังเป้าหมายมันยังไม่ถึงผมต้องเปิด
ยังอีกเหรอพี่ต้องไปอีกเหรอ
ยังต้องไปอีกผมยังต้องมีอย่างน้อย 25 ถึง 30
พี่ถามจริงพี่แล้วอันนี้นอกเรื่องนะพี่ในขณะที่เรากินคิดถึงการร้องเพลงบ้างไหมพี่
ผมไม่ได้คิดถึงตั้งแต่สมัยก่อนผมเลิกอยู่ด้วยซ้ำเพราะมันเวลาคนมันทำอย่างนั้นตลอดเวลาตลอดเวลาตลอดเวลามัน
ใช่ค่ะ
พอมันเป็นอาชีพเนี่ยความสุขมันหมดไปแล้ว
คนเข้ามาเจอพี่บอกพี่ผมเป็นแฟนคลับพี่มากเลยฮะผมโคตรชอบพี่เลยพี่เบื่อไหมเพราะว่าเราไม่ได้รู้สึกกับตรงนั้นแล้วอ่ะพี่
ไม่เบื่อมันเป็นความรู้สึกที่เขามีให้กับผมมันไม่เกี่ยวกับอาชีพผมนะอันนี้เขารักผมมันก็สิ่งที่ดีใช่ไหม
อ๋อ อืม
มันก็ ดีกว่ามาด่ากูใช่ป่ะล่ะ
<laughs>
ในแง่โดนตีนได้ในแง่แต่ว่ามาบอกว่ารักผมก็ชอบก็ดีอ่ะ
อืม
โตไว้กับพี่แล้วแบบรุ่นเดียวกัน
เออ
เนาะ
เหมือน990อะไรเงี้ยมันก็ผมก็รู้สึกดีมันดีอ่ะ
อืม อืม
คนบอกว่ารักมันย่อมดีเสมอใช่ไหม
แล้วก็โตมา
อืม
แอบไปดูคอนเสิร์ตด้วยนะเมื่อก่อนหนูอะแอบพ่อใช่แอบพ่อ
แต่ เคยดูอ่ะ
พ่อไม่ให้ไป
อืม
แอบไป
ใช่ไหมเมียผมจะเป็นทางอบายมุขอย่างเดียวดีแล้วที่พี่ออกจากตรงนั้น
แล้วมาบางกะปิตอนนั้นหนูอะ
จะเมียผมมาเข้าปุ๊บแต่ออกไม่ได้แล้ว ไม่สามารถหลุดพ้นจากตรงนั้นได้ character พี่โตเอาจริงพี่โตเป็นคนดุไหม พี่โตดุไหมถามจริง
ไม่ดู
เหรอเราดูข้างนอกถ้าเราไม่รู้จักพี่โตเราจะคิดว่าพี่โตดุนะแต่ผมไปเห็นมีมพี่อ่ะ พี่ก็มีความติ๊งตองเหมือนกันนะจริงเขานั้นใครเป็นคนบอกให้ทำอ่ะที่ต่างที่
ไม่มีใครบอกมันทำกันเองกูอยู่เฉยๆมันก็เอาไปทำ
อ้าวแต่พี่ก็ทำนี่บางอันพี่เขาก็เล่นนี่
ไม่ผมเป็นปกติของผมแต่ไม่ตัดอีท่าไหนไม่รู้มันกลายเป็นติ๊งตองเข้าใจป่ะ
แต่ว่าพี่ก็จะอัปเดตสถานการณ์ปัจจุบันเหมือนกันนะ
ผมก็ไปเรื่อยๆฮะ
ไม่ดูไหมจริงๆแล้วพี่
ผมไม่ได้อัพเนี่ยคิง ผมไม่ดูเลยเลยผมไม่รู้เรื่องเลยเลย
มาบอกเขาเขาเคยงอแงไหมเอ้ยเฮียกูไม่ทำ
จริงเหรอ
เอ้าก็แสดงว่าพี่ก็เป็นคนหนุกกันเด็
อ๋อก็ไม่มีปัญหาผมไม่มีปัญหาแต่ขออย่างเดียวอย่าให้กูติดคุกผมบอกเนี่ย มึงเล่นอะไรก็แล้วแต่นะอย่าให้กูติดคุกนะกูขอแค่นี้เพราะกูติดคุกมึงไปด้วยหมดเลยนะไม่มีงานทำนะ
โอ้โหพี่เดี๋ยวนะ
อุ้ย น่ากินอ่ะ
ต้องบอกว่าเมนูมันพรีเมียมมากมันแตกต่างกันคนละเรื่องกับร้านเนื้อแท้เลยนะ
ไม่เหมือนมันคนละเรื่องมันวัวตัวเดียวกันแต่ทำไม่เหมือนกัน
อ๋อ
คือวัวมันสามารถทำได้หลายอย่างอันนี้คือสันใน
อืม
ของ Droughtmaster แล้วเรา sear นิดหน่อยแล้วก็จะเป็นเนื้อดิบ
ครับ ครับ
แล้วก็มี rocket salad แล้วก็ ราดอันนี้กินเป็น appetizer
อืม วู้ฮู้
อันนี้จะกินแล้วมันรู้สึกสดชื่นหน่อย
จะ fresh หน่อยคือมี
คนเห็นสีแดงแล้วคิดว่ามันจะเป็นแย่ๆนะไม่ใช่นะ
โอ้ยผมก็กินลาบกินก้อยกันอยู่แล้วมันก็ไม่ต่างกันหรอกอันนี้เอาจริงๆอ่ะเนื้อดีด้วยขออนุญาตนะครับโอ้ยมันบางมากนะพี่
ใช่มันจะ
บางแบบบางมากเลยอ่ะ
มาชิมหน่อย
อร่อยมาก อร่อยเลย
สลัดนี่ก็จะเป็นแนวที่ผมชอบมาแต่ผมจะกินทุกอย่างก็
อืม fresh มาก
fresh
ติดหวานนิดนึง
ส่วนไหนที่พี่โตคิดว่ารู้สึกว่ามันเป็นส่วนที่อร่อยที่สุด
ผมชอบซี่โครง
ซี่โครงเหมือนกัน
หรอ
ส่วนที่เนื้อน้อยที่สุดนะแต่แม่งโคตรอร่อยเลยแต่แม่งก็ทำยากนะพี่
มันจะเหนียวสุดแต่ว่ามันต้องใช้ slow cook แต่ว่าผมว่ามันเนื้อไม่น้อยมันมีซี่โครงมันมี อยู่ ประมาณ7ซี่ มันมี3ซี่แรกเนี่ยเนื้อเยอะเลขที่เหลือเนี่ยเป็น short rib อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเอาอัน3ซี่แรกเขาเรียก dino เนี่ยมันก็จะเนื้อเยอะแต่ว่ากลิ่นของซี่โครงมันจะหวาน มันหวานแต่มันต้องใช้เวลานิดนึงเวลาผมทำให้ที่บ้านกินเนี่ยก็ประมาณ7ชั่วโมง8ชั่วโมงกว่าจะให้
ไปสตูอ่ะ
ถ้าจะเอาให้ถึงจุดนั้นถูกไหมพี่
ใช่มันต้องให้นิ่ม แต่ผมแลกกับทุกอย่างได้เลยซี่โครงเนี่ยผมเคยทำแล้วในรายการผมคำโตเนี่ย มันจะบีบแล้วมันจะทะลักออกมาอะไรเงี้ย
เออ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 
แล้วพี่ไปเอาประสบการณ์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ตามดู ในการทำเหรอ
หรือทดลองไปเรื่อยๆอ่ะพี่
ทดลองไปเรื่อย
พี่ทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอจริงๆ
ๆก็ผมมีวัวอยู่แล้วไม่ต้องกลัวทดลองเสียบ้างแข็งบ้างไหม้บ้างทำมาเรื่อยใช่ป่ะมันก็ต้องใช้รอบบินอ่ะ
มันก็ต้องอยู่ที่
ผมทำวัวอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหา
อ๋อ
คนที่มันชอบอะเนาะ
10 ปีนะเรียนรู้ไปเรื่อยๆ
คนที่ชอบเนื้อค่ะ
ใช่จากไม่เคยเป็นเลยอะไรเงี้ย
ค่อยๆไม่น่าเชื่อนะจากแค่จะแบบตั้งใจจะเป็นแค่ butcher อย่างเดียวแต่ตอนนี้กลายเป็นเจ้าของร้านอาหาร มีทั้งหมด18สาขาแล้วจะไปให้ถึง25ด้วยสนุกไหมพี่โต
ไม่สนุก
เอ้า ทำไมอ่ะ
<laughs> ผมอยากมีร้านเดียวจริงๆแล้ว
มันเครียดเหรอพี่หรือว่ามัน
อ๋อโอ้แต่
มันเครียด
ยังไง
ร้านเดียวไม่ได้เอาวัวพี่ 2,000 ตัวพี่จะมาร้าน
นั่นแหละ ประเด็นไงถ้าผมนำเข้าวัวมามันก็ง่ายแต่ว่านี่เอาวัวเข้ามาเลี้ยงเองเนี่ยมันก็ต้องทำร้านเยอะซึ่งมันไม่ใช่
เดียวมันเป็นไปไม่ได้อ่ะ
vision แรกของผมแต่ว่าที่ทำก็เพราะว่าผมต้องการคงคุณภาพวัวไว้ไง
ครับ
อืม
ผมต้องดูคนพันกว่าคนตอนนี้แต่เวลามันเป็นธุรกิจผมก็เวลาต้องคุยกับคนเยอะๆผมเบื่อ
ปวดหัว
<laughs> คุยน้อยๆกับคนน้อยๆดีกว่า
พี่ต้องเปิดร้านลาบแล้วล่ะหรือเปิดร้านส้มตำแล้วล่ะถ้าคุยคนสองคนพี่
แต่ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเน้นฝรั่งมากกว่าถูกไหมคะพี่ต่อ
เน้นต่างชาติส่วนใหญ่ที่นี่เป็นตะวันออกกลางมากินเยอะแล้วก็จีนก่อนโควิดเปิดเนื้อแท้ไปแล้ว3สาขา
อ๋อ
นานแค่ไหนพี่
3 เดือน
แล้ว
อุ้ย
แล้วก็โควิด
เชี่ย
แล้วก็โดนสั่งปิด
ว้าย
แล้วตอนนั้นเป็นไงพี่
มีพนักงาน400กว่าคนตอนนั้น
อ๋อแล้วทำไง
เครียดเนาะ
แล้วก็ไม่ไล่ออกเลยก็จุกดีครับก็เลยเป็นหนี้ประมาณ60 ล้าน
เฮีย
จริงปะเนี่ย
60 ล้านหรือพูดเหมือน60 บาทเลยพี่แล้วไงอ่ะ
ก็ยังสู้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับมันก็ต้องสู้ต่อไปก็ยังมีหนี้อยู่แต่ว่าประเด็นคือผู้ลงทุนหลายๆคน เขาเห็น potential ของเราผมมีผู้ลงทุนผมไม่ได้เอาเงินจากธนาคารนะ
ค่ะ
ฮะ
ฉะนั้นก็มีคนที่เขาเชื่อแล้วเขาก็ inject เงินเข้ามาเพื่อให้ผมอยู่ต่อได้แล้วก็ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ พอเป็นธุรกิจมันเครียดอะผมบอกว่ามันเครียดแต่ว่ามีชีวิตคนอีกหลายคนเขาพิงเราอยู่
มันก็ต้องเป็นหน้าที่ที่ต้องทำไปแต่ว่าก็ถือว่าเจ๋งนะ
แต่คนเห็นว่าเปิดร้านหลายร้านหลายร้านมันคิดว่ามันเป็น เรื่องสนุกหรือง่ายนะมันจริงความเป็นจริงผมคิดว่าทุกคนนะที่มีสาขาหลายคนผมคุยกับเจ้าของ CEO ของแต่ละคนก็เหนื่อยกันหมด เบอร์เกอร์อันเนี้ยไม่เหมือนที่เนื้อแท้
ผมก็เลยจะบอกว่าผมมันชอบเบอร์เกอร์ที่เนื้อแท้มาก
อันนี้เป็นอีก feel ผมรู้ว่าเราเคยกินนะแต่ว่า
ว้า ว
อยากจะให้กินอันนี้ดู อันนี้ก็เมนูใหม่อันนี้เป็นบาร์บีคิว
นี่ก็เมนูใหม่ด้วย
white sauce เป็น white barbecue เราไปได้กินคนแรกนะอันนี้ผมเพิ่งจะปรับเมนูใหม่
จริงเหรอพี่นี่เราเนี่ยคือผัวเมียคู่แรกเลยนะที่จะได้ลองกินคนแรกด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ ก่อนลูกค้าเลยเพราะเมนูผมยังปริ้นไม่เสร็จด้วยซ้ำ
อุ้ย
แต่การที่เราจะกินเบอร์เกอร์เนี่ยแล้วเราจะมาใช้อะไรหั่นเนี่ยมันไม่สมควรที่มันจะเกิดมาเป็นเบอร์เกอร์
ต้องใช้มือ
นี่คือวิถีของการ ผมให้เกียรติคุณก่อนเลย
ยังไงดีวะ
5 4ว้าว นี่เดี๋ยวให้ดูเฮ้ยมันแม่งเอ้ยเมื่อกี้พลาด เนี่ย
หืมอร่อยมากเลย
ไอ้ตรงขนมปังเนี่ยผมจะเอามันวัวทาก่อนสองข้างแล้วค่อยมาย่างกับไฟมันวัวปาด
หืม มันกลิ่นดีอ่ะ
แล้วมันก็จะได้
ผมไม่เคยรู้เลยว่าว่ามีการเอามันวัวมา
โดนไหม
โอ้ยพี่
อร่อยมากอันเนี้ย
แม่งโคตรอร่อยเลยอ่ะ
อันนี้ใครชอบกินพาสต้าก็ลองดู
อู้
ถ้าจะเป็นนี่สายมักโรนีชีสก็คุณเลยลองดู
น่ากินอ่ะ เฮ้ยน่ากินมากอ่ะเนี้ย
เอ๊ะก็ไม่เหมือนเมนูในเนื้อแท้จริงๆเนาะเพราะในเนื้อแท้มันก็จะไม่ได้เป็นแบบ
ไม่เหมือนเลย มีกะเพราอย่างเดียวที่เหมือน
อร่อย
มักกะโรนีชีสแล้วก็มีเนื้อบดของเรา
มีเนื้ออะฮะ like bolognese หน่อยเหรอหรือว่า
ช่วยไปเปิดสาขาใกล้บ้านผมหน่อยได้ป่ะ <laughs> อันนี้ไม่ได้เวอร์นะไม่ใช่ว่ามารีวิวร้านเขาแล้วมาทำ acting อะไรคือถ้าแม่งไม่อร่อยนะก็โดดถีบหน้ากูได้เลยเอาจริงอันนี้พูดจริงเลย
ผมไม่เกี่ยวนะ
อันนี้พูดจริงเลย กล้ายืนยันถ้าอันไหนถ้ารสชาติเหี้ยก็จะบอกว่าพี่ไม่อร่อย
ชิมอันนี้ไหม
แต่อันนี้แม่งอร่อยจริงๆเพราะเราเป็นคนชอบกินอาหารอยู่แล้วแบบนี้
อัน
ชิมนี้ก่อน
นี้ก็สองอันนี้จะ
ดูไงว้าว
เป็น ขายดีสุดในนี้
ซึ่งอันนี้คือส่วน3ส่วนที่พี่บอกว่าเนื้อจะเยอะที่สุดคือกระดูกซี่โครง3ส่วนแรก
ใช่อันนี้ต้องบอกก่อนคนที่ชอบกินมันด้วยนะต้องถึงจะชอบเพราะมันจะมีมันเยอะอันเนี้ย
ค่ะ
ซอสของผมเองผมอยากให้ลองอันนี้เพราะนี่ซอสสูตรผม
โอเค
ไม่บอกใครจน เชฟบอกว่าไม่รู้เอาซอสอะไรพี่ผมก็เลยเปิดให้ยอมให้
อ้าวแล้วทำไมถึงยอมให้อ่ะพี่
เพราะมันไม่ได้สักทีไง เลยต้องจำเป็นต้องยอมให้
เจ้าของเก่งกว่าเชฟซะแล้วไปเก่งกว่าเชฟซะแล้ว
อันนี้ซอสที่ผมทำให้ลูกกิน
อ๋อ
แล้วก็เลยตอนแรกกะจะให้ตายไปกับกูแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องมา
<laughs> จะไม่ให้ใครกินเลย
เดี๋ยว เรามาร้านพี่โตเนี่ยเรารู้สึกว่าถ้าจะเป็นเกียรติพี่โตครับหั่นให้น้องทานเลยไหมครับ
น้องเอามือ
โอ้ยเหรอ
มันก็จะดูตะกาตะกามกันไปฮะ
ผมว่าเอาตรงนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะได้ไม่ นี่ไม่เยอะ มันไม่เยอะ
อ้าย
เอานี่ดีกว่าคำใหญ่ๆไป
ได้ครับ
ลองดู
ขอบคุณครับ เนี่ยคือ ส่วนที่มันอร่อยที่สุดแล้ว
อืม
ฟินไหม ฟินกว่าเจอผัวอีก
มันแบบมันมีความหวานแล้วแบบพอเข้ากับเนื้อแล้วมัน
อันนี้จะหวานนะนี่สำหรับคนกินหวานนะครับ
อ่าฮะมันมีความแบบ
อ่าฮะ
ไม่ได้กินอะไรอร่อยๆอย่างนี้มา นานมากอะที่เป็นแบบบาร์บีคิวแบบเนี้ยเนาะ
อร่อยมาก
อืมอร่อยมากอะ
โคตรอร่อยเลย
อย่างนี้ประมาณกี่ชั่วโมงคะพี่โตถึงอะ
อย่างนี้ 4 ชั่วโมงเตาอบ
ก็นานนะ
6 ชั่วโมงเหรอ เดี๋ยวคัดเอา
ไม่อันนี้มันมีมันด้วย ก็คือกินคนเดียวก็คือกูยังไม่ได้กินสักคำเลยนะตอนเนี้ย
ไม่ต้องเหนื่อยกับการเคี้ยวเลยอะ
มันอร่อยมากเลยว่ะพี่โต
นี่เป็นเนื้อแข็งที่สุดของวัวนะครับแต่ว่าเวลา
เหรอคะ
cooking มันทำให้นิ่ม
ถามได้ไหมจานนี้เท่าไหร่ไม่ถามพี่โตแล้วนะ
ไม่
ให้พูดไปเลยตามเป็นจริง
1,600
อืม
ยังไงกูก็ซื้อ
เกินคุณภาพอะ
มาขนาดเนี้ย
อันนี้ประมาณโลกว่านะครับ มันกินแบ่งกันกินได้
เนาะ
ละลายในปากมันใช้ลิ้นดันอย่างเดียวอะละลายแล้ว
ถอดฟันปลอมใช้ลิ้นกดเอา
มันได้ขนาดอันนี้ไม่ได้เวอร์นะกูก็เวอร์แหละนิดนึงแต่แม่งก็อร่อยจริงอะ
แต่ประมาณนั้นได้อะ
มันได้อะพี่ถ้าอยู่แถวบ้านผมนะ กูแม่งไปกินทุกวันเลยพาแดนมาเลย
พาแดนมากินดีกว่า คุณพ่อชอบทานอย่างเงี้ย
เราจะเอา
ผมก็ชอบแบบนี้แหละ
เนี่ย
กินรสชาติเนี้ยแม่งตอนนี้ผมเป็นเด็กอยู่อะถ้าผมก็ชอบเลย
บาร์บีคิวซอสมั้ง
ใช่
คนยุค 90 แล้วชอบอาหารผมทุกคน เพราะผมจะดึงของเก่ามาหมด
นั่นน่ะดิ
ผมมีร้านก๋วยเตี๋ยวอีกอันหนึ่งเซียนเตี๋ยวก็จะเอารสชาติสมัยผมเด็กๆลูกชิ้นอย่างเงี้ยลูกชิ้นกว่าผมจะทำได้ในเกือบ 2 ปีนะจะหา
อ่ะฮะ อ่ะ
texture เหมือนสมัย ลูกชิ้นสมัยนี้ไม่เหมือนกันนะกว่าจะได้ลูกชิ้นเนี่ยมันไม่ใช่ที่เนื้อไม่ใช่อะไรอย่างเดียวมันอยู่ที่เครื่องที่สับ
ไม่เหมือน อืม
เพราะว่าเครื่องสับใบมีดมันต้อง เมื่อก่อนมันไม่เหมือนสมัยนี้
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
พวกกว่าผมจะรู้ได้โหกูหมดเนื้อไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้จนได้แล้วตอนนี้มันก็มีลูกชิ้นที่ผมชอบเพราะฉะนั้น ไอ้แนว 90 ที่เด็กสมัยนี้ไม่รู้อะหลายๆอย่างอะคุณภาพมันดีกว่านะ
อ่ะฮะ
มันก็จะได้ในอาหารของผม
อ่า
น้ำจิ้มหรืออะไรกันเนี้ย
ว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วผมรู้สึกนะพี่ตั้งแต่ผมกินของพี่มา
อืม
ของพี่อะ fine dining แล้วพี่
อืม
มันไม่ใช่ร้านอาหารที่อยู่ในห้างแล้ว มุมผมนะ
อืม ใช่
ผมรู้สึกว่า
คุณภาพแบบนี้เนาะอืม
quality เนี้ย quality เนี้ย ผมว่าพี่โตอ่ะ แม่งคือ
แต่
fine dining แล้วพี่
ว่ามันก็อยากให้เป็นอย่างนั้นแต่ว่าทางเรื่องทีม service เรายังไม่ถึงขนาดนั้นเพราะมันจะละเอียดไปนิดนึงถ้า
อ๋อ
มันต้อง fine dining มันต้องมีเสิร์ฟมีเสิร์ฟ
อาจจะในอนาคตในอนาคต
เข้าใจเข้าใจพี่
คือผมมากลัวเรื่องราคานี่นะผมกลัวคนไทยจะบอกว่าแพงผมจะเจ็บจี๊ดมากเวลาคนบอกผมแพงนะกำไรผมเนี่ยผมไม่ให้เกินนะ
อืม อือฮึ
ตามหลักการศาสนาผมนะเพราะฉะนั้นไม่ให้เกิน
อือฮึ
อือหือ
อืม
แต่ว่าไอ้ของพวกนี้มันมีต้นทุนเยอะมาก
เข้าใจ
วิธีการหรืออะไรก็แล้วแต่
อ่า
แต่ผมมองภาพไว้ในอนาคตผมมองว่าแบบ
อืม
มันจะเป็นร้านของพี่โตที่มันมีการย่างเปิด open
ดิบๆหน่อยนึง
<laughs>
อันนั้นต้องใช้แก่กว่านี้อีกนิดนึง
เป็นไปได้ไหมพี่
เป็นไปไม่ได้เพราะผมทำอยู่แล้วไง
ในเลเวลนั้น
อืม
แต่มันต้องทุ่มเทนึงอาจจะเปิดเสาร์อาทิตย์อย่างเดียวอะไรเงี้ย
และอาจจะไม่ใช่พี่โตแต่งชุดอย่างนี้นะ เป็นพี่โตแบบเหงื่อเยอะๆเดิน
ใส่เสื้อขาว พุงใหญ่ๆ
เดินเอาไปนั่งดูปรับอุณหภูมิเอาอะไรนะ พวกไม้อะไปใส่อะปรับอุณหภูมิอะไร
ลอง
หน้าดำๆป้ายถ่าน
เงี้ย แล้วอาจจะไปขุดหลุมแล้วก็แบบย่างแบบโอ้โห original จริง ๆ อย่างเงี้ยผมว่ามันก็แบบดีมากเลยพี่โคตรอร่อยเลยอ่ะ10 ปีเนี่ยมันคุ้มค่าป่ะผมว่าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่แบบแสดงว่าพี่ศึกษาจริงๆ
ลองผิดลองถูกแล้วแหละข้อดีคือผมมีวัวที่ลองได้ไงผมไม่ได้ไปสั่งวัวใครมาใช่ไหมมันมีอยู่แล้วพันกว่าตัวก็เล่นไปเรื่อยๆมันเป็น2ธุรกิจมารวมกัน
อือหือ
ค่ะ
ธุรกิจเลี้ยงวัวแล้วก็ butcher แล้วก็ธุรกิจร้านอาหารผมยังเป็นศิลปินอยู่แต่มันคนละ
อ่าฮะ
product แทนที่เป็นเสียงเพลงมันคือรสชาติ
อืม
แค่นั้นเอง
ไอสัตว์ขนลุกเลย โอ้ย เฮียขนลุกเลยอะ
นั่นถ้านักธุรกิจทำอย่างนี้ไม่ได้
จริงพี่
ว่ามันเจ๋งเพราะธุรกิจกับงาน art มันไม่เคยเป็นทิศทางเดียวกัน
ไม่ได้ผมไม่คุยกับนักธุรกิจเลยพวกนักผู้ลงทุนผมให้เพื่อนผู้ลงทุนผมไปคุยผมคุยจะไม่รู้เรื่อง
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะว่ามัน บล็อก
อืมอืมเข้าใจ
ความครีเอทีฟอะ
ไม่ได้นะต้องกำไรนะ margin เท่านี้เท่านี้เท่านี้
อย่างนี้คนไม่ชอบอย่างนี้เดี๋ยวกูจัดการเรื่องนี้กูเองผมก็บอกผมไม่ใช่นักธุรกิจเพราะถ้าผมเป็นธุรกิจมันผมว่ามันจะยากที่จะตรงนี้ได้มันจะต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องเงินเรื่องตัวเลขก่อน
อือฮึ
ถ้าใครอยากจะได้แบบเนื้อแบบเราเนี่ย
อือฮึ
ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์เนื้อแท้ Butchery แล้วก็ เลือกส่วนแล้วก็ไปทำเองที่บ้าน
ถึงบ้านถ้าคุณเป็นคนชอบทำอาหารให้เรา
ใช่
เนาะเดี๋ยวสั่ง
สั่งของพี่โตก็ได้นะ
อยากจะลองทำ slow cook ก็สั่ง brisket มาได้สั่ง
อ่าฮะ
ribs ได้มันเล่นได้ทั้งตัว
โอเค
กลายเป็นแบบว่าสุดยอดในของเรื่องเนื้อจริงๆนะเนื้อแท้จริงๆนะที่ไม่มีกัญชาแปะนะคนละอันนึงนะเว้ย
เนาะ
อยากให้ นึกว่าผมเป็นคน ผลิตเนื้อที่ดีฉะนั้นอยากจะให้สนับสนุนถ้าสนับสนุนผมเนี่ยเอาสั่งเนื้อผมไปใช้เยอะเพราะผมทำงานง่ายกว่าขี้เกียจทำร้านอาหารเยอะ <laughs> นะครับ ง่ายกว่าก็คือว่าผมอยากทำเน้นที่เนื้อแล้วผมจะมันจะพัฒนาไปอีกไงตอนนี้เนื้อเกรดที่เราใช้มันแบบประมาณ
อืม
ตรงกลางสูงกว่ากลางหน่อยนึงคือถ้าทุกคนชอบเนื้อผมจะพัฒนาได้อีกเยอะมากเพราะตอนนี้ผมเริ่มบุกไปที่ออสเตรเลียผมจะเลือกฟาร์มแล้วมันจะเริ่มดีขึ้นไปอีก
อืม อือฮึ
ซึ่งมันต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้ให้มีคนสนับสนุนใช้ของเราเนี่ยมันก็จะ up ขึ้นเรื่อยๆมันจะแล้วมันจะเป็นราคาที่มันไม่ใช่เวกิวแบบแพงมากแบบโลละหมื่นอะไรเงี้ย
ฮะ
คนจับต้องได้เนื้อดีคุณภาพอันเนี้ย ผมอยากจะแบ่งนะเพราะฉะนั้นฝากตรงนี้ด้วยกัน
ครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าพี่โต <laughs> ไม่อยากทำร้านอาหารแล้ว <laughs> อยากเป็น butcher ทำงานง่ายกว่า
ใช่
โอเคยังไงครับฝากไปด้วยครับเดี๋ยวเราขึ้นรายละเอียดไว้ตรงนี้นะขอบคุณพี่โตครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากค่
ขอบคุณครับมากินกันเยอะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ
ๆเด้อบอกเลยว่าผมว่านะไม่ใช่ที่แบบว่าเป็นร้านดาราแล้วมาทำธุรกิจไม่ใช่เลยอันนี้ผมว่าทุกคนก็เห็นอยู่แล้วแหละ เนาะใส่ใจในทุก มีทั้งเรื่องของ passion มีเรื่องของงานศิลปะธุรกิจมันก็มีแหละมันมีอยู่แล้วในมุมของมันแต่มันจะไปในทิศทางเดียวกันได้ทั้ง customer ทั้งแบบเจ้าของธุรกิจด้วยผมว่า คุณมาแล้วคุ้มค่าทุกบาททุกตังค์แน่นอนฝากไว้ด้วยครับกับ ของธุรกิจทุกอย่างของพี่โตครับก่อนจากการมีเรื่องราวดีๆมาบอกพี่โตครับยังไงดีพี่นานๆนาวยูเนี่ยจะไปเยี่ยมแฟนคลับ ร้านนี้ก็เยอะ
ผมฟรีนี่เป็นครั้งแรกที่เจอซีกับเอมี่นะครับแล้วก็เลยถ้าใครติดตามเขาแล้วมาบอกว่ามาจากรายการของเราเนี่ยผมจะให้ม็อกเทล1แก้วฟรี
ค่ะ อ่า
50 ที่
มีสิทธิ์50 แก้วนะต่อ
ต่อ
ต่อบิน
1บินต่อ1 บินต่อ 1บิน
บินต่อบินนะคะก็บอกว่ามาจากนาวยูซีมี่
บอก
โกเปอร์นี่เจ้าของไม่เคยคิดเลยแม่งคิดให้กูหมด
<laughs>
<laughs> คิดอะไรก็ได้แต่อย่าติดคุกอย่างเดียว
แต่อย่าให้เจ๊ง
อะไรก็ได้ได้หมดเลยเอาโอเคฝากไว้ด้วยนะครับ50ที่ม็อกเทลนะมาได้เลยอร่อยด้วยไม่มีแอลกอฮอล์ใดๆเลยมา
ค่ะ
ครับ
ร่วมสนุกกัน
ครับ
ค่ะ
ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณมากครับพี่โตขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บาย